สวัสดีครับ มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วอันนี้นี่ของภูเก็ตพี่น้องของภูเก็ตนี่ ลูกค้าเราสิมารับเองพี่น้องอันนี้รอจัดส่งลูกค้าภูเก็ตนะครับผมเดี๋ยวเขาจะมาเอาเองนะครับผมแล้วก็อันนั้นของพะเยาพี่น้อง อันนี้ของพะเยากับพึ่งมาพี่น้องสดๆร้อนๆเลยพี่น้องว้ายบ่นี่เบิ่งเอาพี่น้องสองโตมาใหม่สดๆร้อนๆเลย อันนี้นี่ของช่างเฮงเองพี่น้อง อันนี้ของช่างเฮงสำหรับไปเอาไว้ให้ลูกค้ามาลองหัดดัดพี่น้องอยากลองอยากดัดแบบใดก็เอามาดัดเลยพี่น้องขอแค่เป็นในลูกค้าของช่างเฮงเด้อพี่น้องเด้อมาเรียนรู้ได้จากเครื่องช่างเฮงพี่น้อง อารมณ์อะไรก็มีเปลี่ยนหมดละพี่น้องพี่เห็นบ่นี่ซุปเปอร์ลงซุปเปอร์ลีนหยังแหวนเวิร์นหมู่นี่นี่ปอกเปิกหมู่นี่นี่มีหมดสุอยางสุแนวละพี่น้องเบิ่งเอาพี่น้องนี่เอ้ยมีสุอยางสุแนวละพี่น้อง ของช่างเฮงนี่บ่ต้องห่วงดอกพี่น้องอะไรครบทุกชิ้น อะไรตัวไหนเสียอะไรตัวไหนพังสามารถสั่งจากช่างเฮงได้หมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นซุปเปอร์ลินเล็กซุปเปอร์ลินใหญ่หรือจะเป็นแหวนรองหรือจะเป็นปอกหรือจะเป็นเกลียวนะครับผมสามารถสั่งจากช่างเฮงได้สู่ยางสู่แนวพี่น้อง ล้อเลอคือกันพี่น้องล้อเลอมันเป็นหยังมันเสียมันพังก็สามารถสั่งได้จัดส่งให้คือเก่าล่ะพี่น้องนี่น็อตเน็ตตัวใดมันหายนี่สั่งมาโลดพี่น้องจัดการให้ช่างเฮงหาอุปกรณ์หาอะไรให้คือเก่าล่ะพี่น้อง บ่ต้องย่านพี่น้องซื้อจากช่างเฮงไปนี่มีอะไรรับรองทุกชิ้นแน่นอน ขอรับกระผม